สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับช่องอันอันขาย Ford Channel นะคะ วันนี้อันพามารีวิวนะคะรถลูกค้าอันนะคะ ที่กำลังจะขับไปส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นรุ่น XLS นะคะ ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้อันพามาชมนะคะว่าลูกค้าท่านนี้ตกแต่งชุดแต่งแบบไหนบ้าง แล้วก็มีโปรพิเศษท้ายคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกใส่กระจังหน้าเป็นตัว FORD นะคะทำสีพิเศษก็คือจะเป็นดำนะคะ ตัดแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็รอบวงกลมด้วยสีแดงอีกทีนะคะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดตัวนี้นะคะ สีสีส้มกับสีขาวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ลูกค้าเพิ่มฝากระโปรงนะคะ ให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ ตัวม้าสีแดงแบบนี้นะคะ หรือใครจะใส่ตัวแรดก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนะคะ กันชนหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวกันชนหน้าเหล็กของ Outlander นะคะ พร้อมกับตัวแข่งกันกระแทกด้านล่างด้วยนะคะ แผ่นสีแดงนะคะ ก็คือตัวไฟใช้งานได้จริงนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นที่มีเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะมีตัวโค้งเว้าของเซ็นเซอร์ให้นะคะทำให้รถนะคะทำงานได้ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ อันก็เพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะมีคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ เวลาเราเบียดเสาหรืออะไรนิดหน่อยนะคะ มันจะไม่กระทบตัวต่อตัวไฟรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอันพาไปดูนะคะ ในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวแม็กยางนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวยางจะเป็นตัว เอ ที นะคะ หรือ All Terrain นั่นเองนะคะ หน้ายางจะเป็น สองเจ็ดห้า นะคะ ตัวนี้นะคะเลือกมาแบบเสร็จสรรพแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถเลือกลายแม็กได้เองมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ ถ้าลูกค้าจะ ติดตั้งกับอันนี้คือแจ้งได้เลยว่าจะเลือกเป็นลายไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วนะคะ คิ้วตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ จะมีหมุดด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถแจ้งอันได้นะคะ ก็จะทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะรับกับตัวกันชนหน้าที่เป็นเหล็กพอดีนะคะ แล้วก็ตัวแม็กยางที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ยกนะคะ รถอาจจะดูสูงด้วย มันเป็นตัวยกสูงอยู่แล้วนะคะ คือจะใส่แค่เปลี่ยนแม็กยางเข้าไป ประกันรถไม่ขาดนะคะ ก็คือรับประกันเหมือนเดิม ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนของลวดลายนะคะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่เป็นม้าสีแดงแบบนี้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสติกเกอร์ลายอื่นนะคะ ก็สามารถแจ้งอันได้นะคะ หรือมีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วก็ส่งให้อันได้นะคะ อันจะได้ให้ทางร้านเขาตัดสติกเกอร์ให้ตรงกับใจลูกค้านะคะ แต่จริงๆอันก็มีลายสติกเกอร์ให้เลือกนะคะ มากกว่า ห้าสิบ แบบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอันพาชมด้านในเหมือนเดิมนะคะ ด้านในของ XLS อย่างที่เคยอันบอกไปนะคะ หลายๆคลิปเลยก็คือตัวนี้ครบฟังก์ชันนะคะ ประหยัดคุ้มค่ามากเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ฝั่งคนขับก็คือ แปด นิ้วเลย มาพร้อมกับตัวของหน้าจอนะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว แอป Ford Pass นะคะที่ขาดไม่ได้สามารถดูในเรื่องของ location รถนะคะ สั่งสตาร์ทรถนะคะ ดูสถานะน้ำมันดูตัวเครื่องทั้งหมดนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ในรถเนี่ยสังเกตได้จากหน้าจอได้เลย แต่ถ้าลูกค้าอยู่นอกรถเมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะ control นะคะ ดูสถานะต่างๆ ผ่านมือถือได้เลย เหมาะกับการซื้อไปใช้ในกิจการหรือลูกค้าที่มีลูกน้องนะคะ ก็คือสามารถติดตามตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดนะคะ บันไดจะเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ลูกค้าก็เลือกเองนะคะ เป็นลายนี้ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้ารับน้ำหนักได้จริงเลยนะคะ ก็คือใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อเบ้ามือจับนะคะ ไม่ละเลยนะคะ คือใส่ให้เวลารถสีดำนะคะ ก็จะเกิดรอยขีดข่วนที่ง่ายนะคะ อันก็เลือกใส่ให้ลูกค้านะคะ ก็จะป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงของในส่วนของตัว roll bar นะคะ ลูกค้าอาจจะเห็น roll bar ที่เคยเป็นรูปแบบของ Outlander นะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้เขาเลือกเป็น roll bar แบบใหม่นะคะ คือของ ที ดับเบิลยู ไอ แบบนี้นะคะ ก็มีไฟ สาม จุดให้ด้านหลังด้วยนะคะ โอเค แล้วก็มาส่วนในของด้านท้ายนะคะ กันชนหน้าเหล็กนะคะ roll bar เหล็กนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะของ Outlander เหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะป้องกันอย่างที่อันบอกนะคะ อาจจะป้องกันการเสียดหรือสีนะคะ ไม่ให้โดนตัวไฟของตัวรถนั่นเองนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะอัปเกรดไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ก็สามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของครอบกระบะ F O R D แบบนี้นะคะ ก็เลือกทำสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะคือตัวสีแดงนะคะ ลูกค้าท่านนี้ชอบสีแดงตัดดำนะคะ เพิ่มกิมมิคในส่วนของคำว่า Ranger นะคะ ให้ตัวท้ายดูเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ท้ายนะคะ ของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะเขาจะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อตัวเซ็นเซอร์ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านไหนนะคะที่สนใจโปรของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ อย่าลืมติดต่ออันนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้รถสไตล์นี้นะคะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งแสน ลูกค้าจะได้ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ สนใจสามารถติดต่อน้องอันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า ค่ะ หรือเข้ามาหาได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กังวลในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามอันได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่ช่วยในเรื่องของไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจรถรุ่นนี้นะคะ หรืออยากแต่งแบบไหนนะคะ สนใจก็สามารถโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ อยากดูคลิปแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกอันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ